วันที่ สิบสี่ ตุลานะครับ เวลาบ่ายสองห้านาที ตรงเนี้ยจะยาวหน่อย น้ำที่ยังท่วมขังอยู่ช่วงนี้จาก แยกหนองประชุม หนองปะเขาไปจนถึงศาลาแดงเลยครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสัก <coughs> ที่มีน้ำ <coughs> ทรงระดับอยู่เนี่ย ลดลงทีละนิดเนี่ยก็ ช่วงประมาณ สองกิโล สองกิโลเศษๆหรือว่าเกือบสองกิโลประมาณนี้แหละ ช่วงนี้มันจะยาวหน่อย มอไซค์อะไรที่ไม่ค่อยดีเนี่ยก็เออ รถเล็ก รถเล็กก็ยังไม่ ไม่ควรจะผ่านได้ แต่รถกระบะรถสูงๆก็ได้นะ อืม หนองประชุม ซ้ายมือนี่เป็นหนองประชุม โอเค